เงินถุงแดงคืออะไรคะ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า รัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงปราดเปรื่องในทางกฎหมายการค้าและการปกครอง ทรงสะสมพระราชทรัพย์ส่วนหนึ่งที่เป็นผลกำไรจากการทำการค้าตั้งแต่ทรงรับราชการในรัชกาลที่2บรรจุใส่ถุงแดงเก็บรักษาไว้ในกำปั่นเหล็ก
โห แล้วท่านสะสมเงินถุงแดงไว้ได้เท่าไหร่เหรอคะ
พระราชทรัพย์ที่ทรงสะสมไว้มีอยู่ 40,000 ชั่ง แปลงเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ร่วมพันล้านบาทเลยนะ ทรงขอไว้สำหรับงานสร้างและซ่อมแซมพระอารามที่ค้างอยู่เพียง 10,000 ชั่งและพระราชทานส่วนที่เหลือ 30,000 ชั่งให้เป็นเงินแผ่นดินสำหรับพระเจ้าแผ่นดินองค์ต่อๆไปได้ใช้บริหารบ้านเมือง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 เกิดวิกฤตการณ์ปากน้ำร.ศ. 112 ที่รัฐบาลฝรั่งเศสได้ยกเรือรบมาปิดปากอ่าวสยามไว้ ก็ได้เงินถุงแดงเนี่ยละช่วยรักษาประเทศไทยเป็นเอกราชจนถึงทุกวันนี้